สวัสดีค่ะ ฝึกสติควบคุมจิตติดตามรู้กายไปกับวิปัสสนาโยคะ โดยครูดอกเตอร์พลอยนะคะ สามท่าที่จะช่วยแก้ปัญหา แล้วก็บรรเทาอาการปวดหัว เวียนหัว ปวดหัวข้างเดียว หรือว่ากลุ่มอาการไมเกรนนะคะ เริ่มที่ท่าแรกจะเป็นท่าพันธโกณาสนะ เราจะนั่งในลักษณะนี้ให้ฝ่าเท้าทั้งสองข้างประกบกันทางด้านขอบนิ้วก้อยนะคะ แล้วก็เปิดทางด้านขอบนิ้วโป้งออกมาหงายฝ่าเท้าแบบนี้นะคะ ตัวตรงหลังตรงสามารถนั่งบนบล็อกได้นะคะ เป็น option สำหรับคนที่นั่งแบบนี้แล้วหลังยังค่อมอยู่นะคะ จากนั้นนำมือมาพนมกลางอก หายใจเข้าออกห้ารอบลมหายใจนะคะ จากนั้นท่าที่สองนะคะ เราจะเป็นท่าของปัทมาสนะ ซึ่งเราจะนั่งให้หลังเท้าขวานะคะ วางพาดไปบนต้นขาซ้าย หลังเท้าซ้าย วางพาดมาบนต้นขาขวานะคะ ในลักษณะนี้ตัวตรงหลังตรง มือทำเป็นชินมุทราไว้ หายใจเข้าออกห้ารอบลมหายใจเช่นกันนะคะ นับเอาตามตามลมหายใจของเราเอง แล้วก็สมาธิอยู่กับลมหายใจ ท่านี้มี option ถ้าใครที่นั่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราเริ่มด้วยข้างขวาก่อน เราก็จะเอาเท้าขวาอยู่ล่างนะคะ แล้วประกบซ้ายขึ้นมาแบบนี้ให้หน้าแข้งของซ้ายขวาเรียงทับกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำมือเป็นชินมุทรา และหายใจเข้าออกห้ารอบลมหายใจ เราสลับข้าง ถ้าใครที่ทำ option แบบนี้อยู่ เราก็สลับข้าง ให้เอาซ้ายอยู่ล่างบ้าง แล้วก็เอาขวาอยู่บนแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นชินมุทราห้ารอบลมหายใจ ส่วนใครที่ทำท่าเต็มเมื่อสักครู่นี้ เราก็สลับเอาเท้าซ้ายขึ้นมาก่อน รอบนี้โดยหลังเท้าซ้ายวางไปบนต้นขาขวา หลังเท้าขวาวางไปบนต้นขาซ้าย แล้วก็มือทำเป็นชินมุทรา ชี้นิ้วชี้จรดปลายนิ้วโป้งวางบนหัวเข่า สมาธิที่ลมหายใจเช่นกัน ห้ารอบลมหายใจนะคะ อ่ะ ส่วนท่าที่สามจะเป็นท่าสิทธาสนะ เริ่มด้วยเท้าขวาก่อนเหมือนเดิม แต่เราจะเอาเท้าขวาเนี่ยค่ะ วางไปบนฝีเย็บนะคะ อ่า เริ่มที่เท้าขวาก่อน แล้วก็เอาเท้าซ้ายนะคะ มาวางทาบลงไป ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มือทำเป็นชินมุทรา ห้ารอบลมหายใจ โฟกัสที่ลมหายใจของตัวเองนะคะ อ่า ในรูปแบบของการหายใจเป็นธรรมชาติ option ของท่านี้ เราจะนั่งในท่าสุขอาสนะ ให้เอาเท้าขวาอยู่ข้างในก่อน แล้วก็เท้าซ้ายเรียงไว้ด้านนอก ให้ส้นเท้าอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน แล้วเราก็นั่งแบบชินมุทรา ห้ารอบลมหายใจนะ ถ้าใครที่ทำ option เราก็สลับข้างนะคะ โดยต่อด้วยการเอาเท้าซ้ายอยู่ใน เท้าขวาอยู่นอกบ้าง แล้วก็เรียงให้ส้นเท้าอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน อ่า นะคะ แล้วมือก็เป็นชินมุทรา ห้ารอบลมหายใจ ถ้าใครที่ทำตัวเต็มเมื่อกี้นี้ อ่า เราก็ไปต่อข้างซ้าย เอาหลังเท้าซ้ายนะคะ วางไปบริเวณด้านบนฝีเย็บนะคะ แล้วก็หลังเท้าขวาประกบตาม มือชินมุทราหายใจ ห้ารอบลมหายใจ อ่า จบแล้วค่ะ สามท่า ลองฝึกกันดูนะคะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ